คุณรู้ไหมว่าแอปนี้เรียกว่าอะไร เคยเห็นแอปพลิเคชันตัวนี้ไหมคะ บางทีเวลาที่เขาทำโปรโมชั่นเขาจะมีการใส่รูปปลาลงไปด้วยนะคะ แอปตัวนี้มีชื่อเรียกในภาษาจีนว่า 闲鱼闲鱼 คำว่า 闲 แปลว่าว่างหรือที่ไม่ได้ใช้นะคะ 鱼 แปลว่าปลา มาจากแนวคิดที่ว่าไม่ได้ใช้แล้วหรือว่างอยู่เปรียบเสมือนปลาที่อยู่ในบ่อที่ยังไม่ถูกจับขึ้นมานั่นเองนะคะ หมายความว่ามันยังมีค่าอยู่นั่นเองค่ะ แล้วเจ้าแอปตัวนี้คืออะไร 闲鱼 เป็นแอปขายของมือสองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนค่ะ ซึ่งเป็นของบริษัทอาลีบาบาหรือว่าอาหลีปาปานั่นเองค่ะ เหมือนกับแอปขายของทั่วๆไปคล้ายๆ Shopee Lazada เลยนะคะ แต่แอปตัวนี้จะซื้อขายของเฉพาะของมือสองเท่านั้นค่ะ เหมือนอของที่สามารถลงขายในแอปนี้นะคะ ก็มีตั้งแต่เสื้อผ้าโทรศัพท์หนังสือ แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงหรือว่าของชิ้นใหญ่ๆ อย่างเช่นรถยนต์นะคะ เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ เขาก็จะนำมาลงขายกันที่แพลตฟอร์มนี้ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นแนวคิดการตั้งชื่อที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ใช้คำว่าปลาที่ว่างอยู่มาเปรียบเทียบเหมือนของเราที่มันวางอยู่ว่างๆ มันยังมีค่าสำหรับใครหลายๆ คนเอามาลงขายที่นี่สิ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ